เฮ้ยพี่ มองหน้าผมทำไมอ่ะ
มึงอยากได้บทเรียนอีกใช่ไหมวะ
มาดิหลายรอบแล้วเนี่ยมาดิ
นี่ อันนี้เรียกว่าคันเกียร์
อ่า
เวลาขับรถไปก็ต้องเปลี่ยนเกียร์ใช่ไหม
เออ
อย่าลืมเหมือนเดิมกำคลัตช์สตาร์ท เข้าเกียร์ แล้วออก นี่ใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
ทีนี้ขับอยู่ก็ต้องเปลี่ยนเกียร์ นี่มาดูนี่มาดูนี่นี่คลัตช์
อ่าโอเค
เวลาจะเปลี่ยนเกียร์นี่ผมอยู่เกียร์หนึ่งใช่ไหมคุณกำคลัตช์ให้แน่น แล้วคุณงัดขึ้นงัดเกียร์ขึ้น
อ่า เอออ่า
เนี่ยทำหมดเนี่ยตอนรถวิ่งอยู่พูดอย่างนี้อาจจะยากแต่เหมือนการปั่นจักรยานตอนปั่นจักรยานคุณไม่ต้องคิดอะไรมากว่าคุณกำลังจะก้าวขายกกำลังจะเปลี่ยนเกียร์อะไร ไปแล้วเป็นเลย ดูนะ เดี๋ยวไปวนมาให้ดู ดูนะ ดูนะบิดมาใช่ไหม กำคลัตช์ผ่อนคันเร่งงัดเกียร์ อีกรอบอีกรอบ2ไป 3 2ไป3
มา กำคัด
กำคลัตช์ผ่อนคันเร่งงัดเกียร์
อ่านี่ perfect
ทีนี้ เวลาจอดเห็นไหมเวลาจอดกำคลัตช์แล้วก็ตบลงมาหาเกียร์ว่าง นี่แม่งลืมใส่หมวกเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีอ๋ออย่าลืมนะครับทุกการซ้อมขับขี่อย่าลืมใส่หมวกกันน็อกปลอดภัยไว้ก่อนแล้วก็ถ้าอยากอัดคลิปแล้วได้เสียงดีๆแบบนี้นี่เลยครับไมค์ GoCheck แบบที่พวกเราใช้พูดอยู่ตอนนี้เลยนะครับเป็นสุดยอดไมค์ที่คุ้มค่าตัวหนึ่งเลยนะ ตั้งแต่ใช้มาเนี่ยตัวนี้คุ้มสุดเลย